ข้างบนน่ะเรียกกับเพื่อนอยู่ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวดีก็มายิงกู
สวยอีกตัวอยู่นี่อีกตัวอยู่นี่ ใกล้ๆเดี๋ยวตัวท้าย ก็แตกก็แตก สวย
That was the last of them. Another squad.
ก็แตก
Shields on
เดี๋ยวผมช่วยยัดเดี๋ยวผมช่วยยัด โอ้ยเชี่ยลืมเปลี่ยนกระสุนสวยสายด้านหนึ่ง
Enemy shield. Give my shields a recharge.
ตัวท้ายปะ
Firing missiles.
เฮ้ยหลังมาไงวะ เนียนเนียนเนียนมีคนเนียนตรงนี้ตัวนึง
Enemy shield.
สวยตัวท้ายตัวท้าย เอาเข้าไปเอาเกาะกับมันนะได้
Give me a second. Recharging shields.
ผมยัด ติดอันติตัวเองโคตรปั่น
Up in the chimney. Make it two. You'll be all right. I got you.
มัน
10 seconds. Ring's just ahead.
มาวะ สวยสวยโคตรสวย ไอ้ที่แม่งเนียนอยู่ข้างหลังเฉยโคตร เนี่ยผมยิงติดเหล็กไม่แค่เคเบิลอันเนี้ยเหล็กอันเล็กๆเนี่ย
Taking fire.
โลหมดนะ
Cracked an enemy shield.
สวย
1 minute. I'm spotted. Broken enemy shield.
ขอเกาะทุบทองหน่อยดิ ขวามีครับนี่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  เข้าเนื้อเข้าเนื้อ
Shield.
สวย เจอแล้วมันเจอแล้วมันเจอแล้ว เฮ้ย
Hostile, right here.
เวทอะหลง เพื่อนมันอยู่ ได้ปะ
ต้นละ27
ศูนย์โอเค โอ้
Shield.
<laughs>
Whole squad taken out.
The fuck
ตัวก็น่าจะแรปเหมือนกันนะ
Put light down range.
เอาทิ้งของทิ้งของอ่ะ